ประเทศไอซ์แลนด์อาจเป็นยอดบนสุดของทวีปไอซ์แลนเดียที่ยังคงโผล่พ้นน้ำหลังผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ 600,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งเชื่อมต่อระหว่างเกาะกรีนแลนด์และภูมิภาคสแกนดิเนเวียได้จมลงใต้มหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือไปเมื่อ 10 ล้านปีก่อน ทีมนักธรณีฟิสิกส์นานาชาตินำโดยศาสตราจารย์กิตติคุณจิลเลียนโฟลเจอร์จากมหาวิทยาลัยเดอแรมของสหราชอาณาจักรเผยแพร่ทฤษฎีใหม่ดังกล่าวในบทหนึ่งของหนังสือตามรอยเวอร์เรนบีเฮลมินตันแนวคิดใหม่ทางวิทยาศาสตร์พื้นพิภพทีมวิจัยที่นำโดยศาสตราจารย์โฟลเจอร์เสนอว่ามหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือที่เคยเป็นผืนแผ่นดินแห้งสนิทและเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปแพนเจียไม่ได้แตกตัวแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ในทันทีเมื่อ 200 ล้านปีก่อนทำให้น้ำทะเลไม่เข้าท่วมผืนแผ่นดินที่เชื่อมเกาะกรีนแลนด์และภูมิภาคสแกนดิเนเวียในแนวตะวันตกและตะวันออกเป็นเวลานานหลายล้านปีทำให้เกิดทวีปไอซ์แลนเดียขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อ 10 ล้านปีก่อนพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออกของทวีปไอซ์แลนเดียเริ่มจมลงใต้ทะเลแต่ก็ยังมีพื้นที่สูงตรงกลางทวีปโผล่พ้นน้ำให้เราได้เห็นกันซึ่งก็คือเกาะไอซ์แลนด์ในทุกวันนี้ศาสตราจารย์โฟลเจอร์กล่าว